รายการมันยาวซะจนว่าผมได้ได้พูดประเด็นนี้ไปยัง
อืม อืม อืมครับ
นะครับ
ครับยังไม่ได้พูดถึง
ยังไม่ได้พูดนะครับ
ครับ
ในเรื่องนี้ตอนที่ กองปราบส่ง สำนวนนะฮะให้กับปปช
อืม ครับ
จนปปชไต่สวนมูลฟ้องและได้มูลความผิดทั้งหมดก็คือเก้าคน
อืม
ว่าเก้าคนนี้ร่วมกันกระทำความผิดทุจริตต่อหน้าที่
ครับ
นะฮะก็ส่งสำนวนให้กับปปช
อืม
ปปชก็เอาสำนวนการกระทำความผิดนี้ให้อัยการ
ครับ
เพื่อส่งฟ้องศาลทั้งเก้าคน
อืม
อัยการแทนที่จะ นำสำนวน
อืม
การกระทำผิดทั้งเก้าคนตามความเห็นของปปชส่งให้ศาลฎีกา
อืม อืม
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
อัยการกลับได้แยกฟ้อง
อืม
โดยมองว่า แปดคน ไม่ใช่นักการเมือง
ครับ
แยกส่งฟ้องศาลอาญา
อืม
ส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของท่านวัฒนา
ครับ
คนเดียว
อืม
นะครับ เมื่อเมื่อศาลรับคดี ของวัฒนาและอายุความ
ครับ
มันก็หยุดลงแต่แปด
อืม
เจ้าพนักงานทั้งแปดนั้น
อืม
ศาลอาญาไม่รับ
ครับ
ศาลอาญาไม่รับอายุความก็ยังเดินไปเรื่อย
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อไม่รับ ศาลก็มีความเห็นว่าให้ส่งกลับมาฟ้องศาลฎีกาตามเดิมตามความเห็นของปปช
ครับ
อัยการแทนที่จะ ปฏิบัติตามความเห็นของศาลอาญากลับได้อุทธรณ์คำสั่งไปอีก
อืม อืม
อุทธรณ์ว่าเก้าคนเนี่ยแปดคนเนี่ยไม่ไม่ใช่นักการเมืองควรอยู่ในอำนาจของศาลอาญา
อืม ครับ
จนกระทั่งศาลความผิดศาลจนกระทั่งศาลฎีกาพิพากษาวัฒนา
ฟ้องผิดศาล คนเดียว
มีความผิดสิบปี
อืม
ศาลอาญาก็ไม่รับ
ครับ
อุทธรณ์ให้กลับมาฟ้องศาลอาญา
ครับ
ทำให้อายุความฟ้องแปดคนยังขาดคามือเลย
อืม
นะครับไอ้ตรงนี้ผมก็ร้องไปวันนี้
ฮะ
และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเร่ง
เร่ง
คดีที่ว่าจะขาดอายุความ ตรงนี้ของผมยี่สิบกว่าหน้านะครับ
ครับ ครับ
ร้องไปโดยมีรายละเอียดการกระทำความผิดผมลอกสำเนาสำนวนการกระทำความผิดของแต่ละบุคคล
ครับ
นะฮะซึ่งมีตั้งแต่ท่านท่านวัฒนาท่านยิ่งพันธ์
อืม
และข้าราชการอดีตอธิบดีกรมควบคุมมลพิษผู้อำนวยการกองเจ้าหน้าที่ต่างๆนะฮะ
อืม จนกระทั่งมาถึงนักการเมืองคนสำคัญ
คือของท่านสุวัสด์ผมลอกสำเนา
อืม ของ ดี เอส ไอ มา
ดี เอส ไอ เลยนะครับการกระทำความผิดเพื่อให้ปปชเห็นนะครับ
อืม ดี เอส ไอ ชี้มูลมาว่าอย่างนี้
ครับ
ครับ
ครับผมทีนี้ผมอ่านไม่มองไม่เห็นไม่ได้เอาแว่นจริงมาครับผม
ฮะขออนุญาตอ่านข้อมูลที่คุณลุงเฉลา ได้คัดลอกสำนวนทั้งหมดที่ ดี เอส ไอ ชี้มูลเกี่ยวข้องกับนายสุวัสดิ์ลิปตพัลลภแล้วก็ยื่นให้ปปชวันนี้ ข้อมูลของปปชของ ดี เอส ไอ บอกไว้ว่าอย่างนี้ครับ สุวัสดิ์ลิปตพัลลภสมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในช่วงเวลาดังกล่าวได้ใช้อำนาจหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีและคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเป็นผู้ที่เริ่มผลักดันโครงการให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด ครม.ได้มีมติให้ขอบเขตการดำเนินงานโครงการยกเว้นโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียของกระทรวงอุตสาหกรรม บริเวณพื้นที่ถนนสุขสวัสดิ์โดยให้กระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินการต่อไปได้ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สุวัฒน์ ลิปตพัลลภได้ทำการเสนอคณะรัฐมนตรีให้ถือว่าการประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเสมือนการประชุมคณะรัฐมนตรี เรื่องสิ่งแวดล้อม ถ้าหากว่าการประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติมีมติเรื่องใด ขอให้คณะกรรมการที่เป็นรัฐมนตรีให้การสนับสนุนมตินั้น ในการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วย ขณะที่สุวัฒน์ ลิปตพัลลภได้ทำการเสนอแผนงานโครงการตามผลการศึกษาของบริษัทมอนโกเบอรี่วัตสันเอเชียจำกัด เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและได้ร่วมกันพิจารณาแล้วมีความเห็นว่าการแก้ไขปัญหาน้ำเสียจังหวัดสมุทรปราการมีความจำเป็นต้องดำเนินการแต่จะต้องมีมาตรการควบคุมการใช้ที่ดินเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาน้ำเสียขยายวงกว้างออกไปนอกพื้นที่โครงการซึ่งจะทำให้ต้องเสียงบประมาณในการตามไปแก้ไขปัญหาเช่นเดียวกันนี้อีกคือมิให้จัดหาที่ดินไกลไปจากเดิมที่บริษัทมอนโกเบอรี่วัตสันเอเชียจำกัดได้ศึกษาความเหมาะสมเอาไว้ ที่ประชุมเห็นชอบในหลักการตามผลการศึกษาของบริษัทมอนโกเบอรี่วัตสันเอเชียจำกัด สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สุวัฒน์ได้ลงลายมือชื่อในเอกสารเสนอแผนงานโครงการต่อครม.เมื่อครม.มีมติเห็นชอบกับแผนงานโครงการตามที่ตนเสนอ ได้ให้โครงการนั้นดำเนินงานเป็นการว่าจ้างแบบเหมารวมโดยให้รวมถึงบริษัทเอกชนผู้เข้าประกวดราคาจะต้องเป็นผู้จัดหาและจัดซื้อที่ดินสำหรับก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียเองด้วย พฤติกรรมดังกล่าวเป็นการผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากมติครม.เดิมเมื่อ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทั้งยังหลีกเลี่ยงในการไม่ปฏิบัติตามมาตรา หกสิบสอง ของพรบสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้รับเหมา สามารถเสนอที่ดินของบริษัทคลองด่านมารีนแอนด์ฟิชเชอรี่จำกัดที่จัดเตรียมไว้ในท้องที่ตำบลคลองด่านสำหรับเป็นที่ตั้งของโครงการด้วยเพราะว่ากลุ่มกิจการร่วมค้าก็คือผู้รับเหมาประกอบด้วย หก บริษัทร่วมกลุ่มมี บริษัทประยูรวิทย์การช่างจำกัด มีนายวิทย์ลิปตพัลลภนางจรัญศรีและนายสังวรซึ่งเป็นบิดาบรรดาและพี่ชายของนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภเป็นกรรมการและเป็นเจ้าของบริษัทมีบริษัทเกตเวย์ดีเวล็อปเมนต์จำกัดร่วมกลุ่มกิจการร่วมค้าซึ่งกรรมการของบริษัทเกตเวย์ดีเวล็อปเมนต์จำกัดมีชื่อเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นในบริษัทปรามบีดดีเวล็อปเมนต์จำกัดและบริษัทคลองด่านมารินแอนด์ฟิชเชอรี่จำกัด การดำเนินการของนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภดำเนินการโดยใช้อำนาจหน้าที่ของตนเอื้อประโยชน์ให้ผู้รับเหมา ซึ่งเป็นบริษัทเครือญาติของตนได้เป็นผู้รับเหมางานในโครงการทำให้รัฐได้รับความเสียหายในการใช้ที่ดินของบริษัทคลองด่านมารีนแอนด์ฟิชเชอรี่จำกัด ซึ่งเป็นโฉนดที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
นิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ
จะมีประเด็นปัญหาว่าผมไม่เอาสำนวนจาก ดี เอส ไอ มาได้ยังไง
อืม
นะครับช่วงหนึ่งผมเคยไปช่วยในในในกรม ดี เอส ไอ สมัยท่านนพดลแต่ผมไม่ได้ไปเอา
ครับ
นะครับผมก็รักษามารยาทผมตรงนั้นนะฮะไม่ใช่อภิสิทธิ์ตรงนั้น
อืม อืม
แต่ช่วงที่ผมไปเป็น ที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการตรวจสอบการทำงานของกระทรวงทรัพย์สำนักงานอัยการสูงสุดกรมที่ดินและ สำนักงานอัยการสูงสุดและกรมที่ดินและกรมควบคุมมลพิษของวุฒิสภา
ครับ
เพื่อตรวจสอบการทำงานเกี่ยวกับการฟ้องร้องคดี ก็เรียกคณะ กรรมการชุดนี้มาเขาก็สำเนาชุดนี้ให้
อืม อืม
นะครับเมื่อสำเนาเสร็จแล้วผมก็ขออนุญาตท่านประธาน
อืม
นะฮะว่าว่าจะเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้าท่านอนุญาตให้ก็เลยได้มานะครับถือว่าได้มาโดยชอบนะฮะเจ้าหน้าที่ส่วนไหนก็ไม่ได้ผิดนะครับ นะครับ
ครับนี่คือส่วนสำคัญที่ทาง ดี เอส ไอ ส่งไปให้กับทางปปชที่เกิดขึ้นมา
ครับผม
ครับในช่วงท้ายของรายการเนี่ยนะครับผมไปที่คุณชัยนิรันดร์ก่อน
ครับ
วันนี้คุณชัยนิรันดร์เองเป็นผู้หนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของสตชเดินเรื่องนี้มามาโดยตลอดวันนี้ไปยื่นเรื่องถึงท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
คำตอบตรงนี้ถือว่าเป็นไคลแม็กซ์สำคัญเพราะวันนี้ถ้าหากว่าเราไม่ไปฟังซุ้มเสียงอย่างอื่นนะฮะ
ครับ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คดีนี้กำลังจะขาดอายุความ อยากจะบอกอะไรกับท่านนายกกับครม.กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับโดยเฉพาะปปชด้วยครับ
ครับก็สำหรับท่านนายกนะครับก็อยากให้ท่านออกมาให้นโยบายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ชี้แจงให้กับประชาชนได้รับทราบด้วยว่าตกลงตอนนี้ทางตัวท่านเองแล้วก็ครม.เนี่ยมีนโยบายยังไงกับคดีคลองด่านนะครับแล้วก็อยากให้มติครม.ทบทวนนิดนึงนะครับทำอะไรก็ระวังนิดนึงส่วนปปช.ก็ ต้องขออนุญาตพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งแล้วนะครับว่าอย่าเป็นเรือเกลือเลยครับขอให้เร่งดำเนินการคดีต่างๆนะครับให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับและรีบส่งชี้มูลไปถึงอัยการสูงสุดและให้อัยการสูงสุดเนี่ยส่งฟ้องศาลก็เป็นคดีของในชั้นศาลไปนะครับส่วนของท่านสุวัฒน์นะครับก็คงต้องต้องฝากบอกท่านด้วยว่า ท่านนะควรจะขอบคุณผมถามว่าทำไม ทุกวันนี้มีคำถามจากประชาชนเยอะแยะเลยถามว่าท่านผิดหรือเปล่าในคดีคลองด่านนะครับ ผมไม่ทราบว่าท่านผิดหรือเปล่าแต่ในความรู้สึกผมผมยืนยันว่าท่านผิดนะครับก็สักวันหนึ่งท่านก็จะต้องขอบคุณผมนะครับขอบคุณครับ
คุณชัยนิรันดร์ในฐานะที่เป็นตัวแทนของสตช
ครับ
ผมถามจริงๆตลอดระยะเวลาที่คุณชัยนิรันดร์จับเรื่องนี้มาแล้วก็เคลื่อนไหวเรื่องนี้มาเนี่ย ความรู้สึกส่วนตัวกับเรื่องของแรงต่อต้านความรู้สึกส่วนตัวที่จะบอกกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังซึ่งฟังอยู่ในขณะนี้
ครับ
มีแรงบีบคั้นในการทำงานบ้างไหมครับ
แรงบีบคั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าน้อยมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับกำลังใจจากประชาชนตลอด
ครับ
บางคนก็โทรเข้ามาให้กำลังใจนะครับในการเดินการต่อต้านทุจริตอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็หลายๆท่านก็บอกว่ายอมไม่ได้แต่ไม่รู้จะออกมาเคลื่อนไหวยังไง
อืม ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ได้รับแรงแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีกับคือข้าราชการประจำ
อืม
นะครับเพราะว่าผมก็บอกหลายท่านไปแล้วว่าท่านกินภาษีประชาชนนะเพราะฉะนั้นท่านควรจะทำอะไรให้เร็วแล้วก็มีคำตอบกลับคืนสู่ประชาชนด้วย
ครับ
ครับ
ครับคุณประเสริฐครับในฐานะที่เป็นสสสมุทรปราการด้วย เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการในส่วนของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของสภาผู้แทนราษฎร มองดูวันนี้ขั้นตอนในการเคลื่อนไหวเรื่องนี้มาถึงมือท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และวันนี้สิ่งที่เราคุยกันอยู่แค่นี้ตั้งคำถามไปยังปปชตั้งคำถามไปถึงเรื่องของอายุความ อยากจะบอกอะไรกับท่านนายกไหมครับตรงนี้ครับ
เอ่ออยากจะกราบเรียนท่านนายกว่า วันนี้เนี่ยท่านนายกได้รับทราบเรื่องแล้วนะครับ